พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมาย
สวัสดีค่ะ พี่น้องในพระคริสต์ทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ หัวข้อในเช้าวันนี้ค่ะ พระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ ในพระธรรมมาระโกบทที่ สี่ ข้อ สี่สิบ ถึง สี่สิบเอ็ด กล่าวว่า พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน และเรามาอ่านเพิ่มเติมนะคะ ในมัทธิวบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม เป็นตอนที่พระเยซูทรงดำเนินบนทะเลค่ะ แล้วพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาสาวกลงเรือทันที และข้ามฟากไปก่อน ในขณะที่พระองค์ทรงรอส่งฝูงชนกลับบ้าน และเมื่อทรงให้ฝูงชนไปหมดแล้ว พระองค์เสด็จขึ้นไปบนภูเขาตามลำพัง เพื่ออธิษฐาน เวลาก็ดึกมาก พระองค์ยังประทับที่นั่นแต่ลำพัง และในยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า นะคะ กล่าวว่า พระเยซูยังทรงทำสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะเขียนให้หมดทุกสิ่ง ข้าพเจ้าคิดว่า แม้ที่ทั้งโลกไม่พอใส่หนังสือที่จะเขียนนั้นค่ะ พี่น้องคะ การอัศจรรย์คือการแหวกกฎธรรมชาติค่ะ เมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์ เมื่อนั้นกฎแห่งธรรมชาติต้องหยุดทำงานชั่วคราว ในขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงดำเนินบนน้ำในทะเลสาบกาลิลี เพื่อมาพบกับสาวกของพระองค์ที่ออกเรือไปล่วงหน้าแล้วนั้น พระองค์ต้องสั่งให้กฎแห่งแรงโน้มถ่วงของโลกหยุดทำงานสักครู่ พระองค์จึงสามารถเดินบนทะเลและไม่จม เมื่อเราเล่าเรื่องนี้แก่คนที่ไม่เชื่อให้เขาฟัง พวกเขาก็จะไม่เชื่อและไม่เข้าใจค่ะ เพราะความสามารถแบบนี้ขัดแย้งกับกฎของธรรมชาติที่พวกเขาคุ้นเคย แต่ข่าวดีก็คือว่าทุกสิ่งในจักรวาลนี้ไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎธรรมชาติอย่างเดียวกัน มีแต่โลกใบนี้ที่อยู่ภายใต้กฎแห่งแรงโน้มถ่วง แต่เมื่อเราออกไปนอกบรรยากาศของโลก เราก็ต้องอยู่ในสภาพที่ไร้น้ำหนัก ดังนั้นเราจึงอธิบายได้ว่า พระเจ้าทรงมีพลังอำนาจเหนือกฎของธรรมชาติ ดังนั้นเราจึงเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ตลอดนิรันดร์ค่ะ และพระบิดาของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงทำงานเป็นการอัศจรรย์ทุกๆวัน เพราะพระองค์ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งธรรมชาติที่พระองค์ทรงสร้าง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่พระเจ้าทำงาน สิ่งอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นเสมอ พี่น้องคะ การอัศจรรย์จึงเป็นงานปกติสำหรับพระเจ้าค่ะ แม้กระทั่งการสร้างสวรรค์และสร้างโลก อีกทั้งสรรพสิ่งในโลกนี้ โดยพระดำรัสสั่งก็เป็นเรื่องอัศจรรย์เช่นเดียวกัน ทรงสร้างจากที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่มีวัตถุดิบ ไม่มีเครื่องมือ เครื่องจักร สิ่งต่างๆก็เกิดขึ้นได้มาอย่างมีระบบระเบียบอย่างอัศจรรย์ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มมาจากการอัศจรรย์ของพระเจ้า แล้วจึงเข้ามาสู่กฎของธรรมชาติภายหลัง ดวงอาทิตย์ถูกสร้างในวันที่สามของการเนรมิตสร้าง แต่แสงสว่างเกิดขึ้นบนแผ่นดินโลกตั้งแต่วันแรกแล้ว ดวงอาทิตย์ถูกกำหนดให้ส่องแสงและให้พลังงานความร้อนแก่แผ่นดินโลกในภายหลัง แม้ในยามที่พระเจ้าทรงแยกพระภาคมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ทรงพระนามว่าพระเยซู ในโลกใบนี้ พระองค์ทรงสวมกายดินของมนุษย์ตามกฎธรรมชาตินั้น แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตในพระองค์ก็ทำการอัศจรรย์หลายอย่างที่เหนือธรรมชาติผ่านพระเยซูคริสต์ได้ ดังนั้นเราจึงเชื่อว่ามนุษย์ผู้ซึ่งอยู่ภายใต้กฎธรรมชาติ ก็สามารถมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติได้เช่นเดียวกันค่ะ หากพระเจ้าทรงอนุญาต พี่น้องคะ มีการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติอีกมากมาย ที่พระเยซูคริสต์ได้ทำในขณะที่พระองค์ดำเนินชีวิตบนโลกนี้ ซึ่งไม่ได้ถูกบันทึกในพระคริสตธรรมคัมภีร์ เพราะไม่มีที่พอจะเขียนให้ได้ครบหมดค่ะ มีคนกล่าวว่า เมื่อพระเจ้าทำการอัศจรรย์ เมื่อนั้น กฎแห่งธรรมชาติต้องหยุดทำงานชั่วคราวค่ะ พี่น้องคะเวลาต่อไปก็จะเป็นเวลาที่เราจะได้อธิษฐานด้วยกันนะคะ ขอให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์ และไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีพระองค์ทรงอยู่ด้วยกับเราเสมอ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้อภัยในความเขลาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่เปรียบเทียบพระองค์กับมนุษย์ เวลานี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เชื่อในฤทธานุภาพเหนือธรรมชาติของพระองค์ ขอให้การอัศจรรย์จากพระองค์จะเกิดขึ้นกับข้าพระองค์ทั้งหลายอยู่เสมอ แต่เหนืออื่นใด ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย มีใจเชื่อฟัง และประพฤติปฏิบัติตามพระวจนะคำของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อและมีใจรักในการอ่านพระคัมภีร์มีใจรักในการอธิษฐาน มีใจรักในการที่จะมาสามัคคีธรรมร่วมกับพี่น้องด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตากลุ่มพลังที่สำคัญต่อการขับเคลื่อนในอนาคตโดยเฉพาะกลุ่มอนุชนหนุ่มสาวหรือวัยทำงาน จะเป็นผู้ที่มีใจรักและเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้า ขอให้มีพระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตและให้ชีวิตของพวกเขา มีอิทธิพลชีวิตที่ดีต่อผู้อื่นด้วยเถิด ลูกอธิษฐานกราบทูลขอทุกสิ่งมอบให้กับพระองค์จะทรงอวยพร ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องคะก่อนที่เราจะจากลากันไปนะคะ ขอมอบบทเพลงเพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าแห่งการอัศจรรย์จริงๆค่ะ บทเพลงนี้ชื่อว่าพระเจ้าของเรา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ได้มืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะมีอะไรมาต้านทาน